สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับ วันนี้รีวิวอีกสักหนึ่งคัน เป็นรถยนต์ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี่ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ เป็นรถแคปนะครับ ผมจะมารีวิวก็คือทำเบาะแคปให้นั่งสบายๆนะครับ แล้วก็หุ้มเบาะแล้วก็ปูพื้นนะครับ นี่ทำเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ ผมให้ดูฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้ครับ ฟองน้ำฉีดก็คือฟองน้ำที่ขึ้นโมออกมานะครับ ข้างในก็จะเป็นโครงเหล็กอยู่ข้างในนี่ครับโครงโครงเหล็กคืออยู่ข้างใน ในตัวนี้นะครับ จะมีโครงเหล็กวิ่งอยู่นะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวพิงนะครับ แล้วก็จะมีตัวนั่ง ตัวนั่งก็แยกเป็นสองส่วนนะครับเนี่ยแยกเป็นสองส่วน มีโครงเหล็กข้างล่างเนี่ยจะล็อกนะครับ ฟองน้ำฉีดนี่นะฮะเป็นงานลิขสิทธิ์ของ คาร์ไบโปรดักส์นะครับ ทางร้านเราทางบริษัทเรานี่เป็นผู้ออกแบบนะเป็นคนคิดประดิษฐ์ขึ้นมานะทำเหมือนโรงงานประกอบรถยนต์ที่ทำเบาะข้างหน้าโน่นเลยนะครับ ออกมาเป็นงานลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตรงฟองน้ำฉีดนะครับนี่เอาตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอ่อตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวให้ให้ให้เห็นฟองน้ำนะฮะอย่างนี้นะครับค่อยๆเฉียงออกมาอ่ายกออกมาเลยนี่นะครับนี่ข้างหลังก็จะมีโครงเหล็กนะฮะเห็นไหมครับในโครงเหล็กวิ่งอยู่ข้างใน เอ๊ะทำบางคนทำไมเฮ้ยของคุณทำไมเออราคาสูงนิดนึงถ้าเทียบกับเบาะแคปข้างนอก แต่ว่าฟองน้ำฉีดแค่สองชิ้นนี้ก็ราคาก็หลายพันบาทแล้วนะครับ กว่าเราจะมาห่อหนังนะอ่าออกมาเป็นอย่างนี้โอ้โหนะครับ ขายราคานี้มา <laughs> มากกว่าสิบปีนะครับนี่หลังจากทำงานเสร็จแล้วในรถ Ford Ranger ข้างในโครงเหล็กออกมาอย่างนี้ห่อหนังมาอย่างนี้เราเย็บขึ้นมาหนังที่ใช้ก็เป็นหนังลามิเนตคำว่าลามิเนตคือหนังตัวหนาหนึ่งมิลประกบฟองน้ำห้ามิลนี่อย่างนี้ครับนี่อย่างนี้ลามิเนตคือการประกบฟองน้ำไม่ใช่เอามาทากาวและแปะนะไม่ใช่นะครับคือการรีดด้วยความร้อนแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดข้างหลังกันปริแตกนะฮะใช้ได้หลายปีนะครับเป็นสิบ สิบปีเลยนะครับนี่ฟองน้ำฉีดก็เหมือนกับตรงฟองน้ำหน้า ฉะนั้นเนี่ยเบาะแคปไม่ต้องห่วงนะครับว่างานจะไม่ทนฟองน้ำจะยุบตัดปัญหานี้ไปเลย ง่ายๆใช้ยันลูกบวชกันเลยนะครับนี่นะฮะสำหรับเบาะแคปนะแล้วก็หุ้มเบาะข้างหน้าแบบสวมสวมทับของเดิมนะครับ ของเดิมเบาะรุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะครับอ่าใครที่เป็นเบาะผ้าหรือว่าเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับ ขาดมาสวมทับได้เลยนะครับ ไม่เสียเบาะเดิม วันหนึ่งไม่ใช้ถอดเบาะสวมนี่ออกนะครับ แต่เราตัดตรงรุ่นพอตัดตรงรุ่นไปปุ๊บเนี่ยมองแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวม แต่ก็มันมีจุดยืดหยุ่นอยู่บ้างตรงช่วงกลางนะครับ แต่ว่าดูเลยครับ งานไม่ได้มีการแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ เนียนๆเลยนี่อย่างนี้เลยครับ นี่สวมทับ ทั้งตัวนั่งตัวพิงนะครับ นะบางคนก็ซื้อของมาตามตลาดนัดเลยทั่วไปนะครับพอเราใส่ก็ย้อยไปย้อยมานะมางานคนละแบบนะครับอย่างสมมติว่าผมทำธุรกิจตรงเนี้ย นะขายท่าน สองพัน กว่าบาทเนี่ยผมต้องมีกำไรที่จะอยู่ได้นะครับงานลูกค้าก็จะได้งานเกรด A ขึ้นไปแต่ถ้าซื้องานพันกว่าบาทเขาต้องมีกำไรก็เหลือลูกค้าก็ลดน้อยลงลดน้อยลงนะครับบางทีเราก็ต้องคำนึงถึงว่าเฮ้ยจุดที่คุ้มค่าอยู่ตรงไหน การคุ้มค่าอยู่ที่การใช้งานและมันคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปนั่นคือหลักนะครับอ่าฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับงานของเรานี่ นะเรามั่นใจเพราะเรามืออาชีพที่ทำมาหลายสิบปีนะครับปูพื้นก็เหมือนกันนะฮะเราใช้เกรดตัวหนานะครับนะไม่ใช่ใช้แล้วไปก็ยุ่ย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 นะฮะหมดอายุไปไม่ใช่ครับของเราเป็นเกรดตัวหนางานเกรดเดียวกับตัวทำเบาะรถยนต์ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับนะว่าอาจจะไม่ทนเพราะว่าเราคำนึงถึงคุ้มเงินคุ้มค่ามากที่สุดเลยนะครับร้านอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่ครับนะมีห้องรับรองลูกค้าให้เรียบร้อยนะหรือว่าสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็หนึ่งชั่วโมงเสร็จนะจะให้เราวิ่งบริการถึงบ้านนะครับกรุงเทพและปริมณฑลนี่เราก็มีบริการให้นะครับมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยหรือโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เอออีกนิดนึงลูกค้าเคยถามว่าเอ๊ะเปิดเอาเครื่องมือได้ไหมอ่าเดี๋ยวจัดการเปิดอย่างนี้ครับเดี๋ยวให้ช่างก็เปิดให้ดูเปิดจากหลังมาหน้านี่ครับ นี่เปิดอย่างนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นบานพับนี่สองข้างนี่ก็เปิดเอาเครื่องมือได้อย่างนี้นี่ฮะแล้วก็ปิดแงบลงไป นะครับ งั้นไม่ต้องห่วงเบรกแล้วจะหล่นไม่ใช่นั่งสบายสบายนี่ครับ นะถ้าคนตัวสูงนะก็ต้องขยับตรงนี้ไปนิดนึงถ้าคนตัวเตี้ยเหมือนอย่างคนนี้ตัวเตี้ยสูงเท่าไหร่นะช่าง
ร้อยหกสิบครับ
อ่าร้อยหกสิบก็เหลือเฟือเลยเห็นไหมครับ
นั่งสบาย <laughs> นั่งสบาย
นั่งสบายแต่ถ้าคนตัวสูงร้อยแปดสิบนะครับช่วงขานี่ก็จะยาวนิดนึงก็ต้องขยับเบาะเดินหน้านะครับนะ ในแคปพื้นที่มันจำกัดนะครับเราพยายามทำให้นั่งสบายที่สุดอ่ะยกเปรียบเทียบง่ายๆอ่าใครที่ขับรถนะครับระหว่างนั่งหลังตรงกับหลังเอียงหลังเอียงก็จะนั่งสบาย นะครับนี่หลักการเลยนะครับถ้าใครบอกว่าหลังตรงนั่งสบายมันก็ผิดปกติไปเวลาเราขับรถอ่ะเราปรับองศาในการนั่งอ่ะต้องให้สบายที่สุดก็คือหลังเอียงนะครับให้เข้ากับหลักสรีระเรามากที่สุด เบาะแคปก็เหมือนกันเราพยายามให้ได้ใกล้เคียงแต่ก็ไม่สามารถที่จะเอียงได้เยอะเพราะพื้นที่มันจำกัดนะครับเราเลยได้ขนาดนี้คนที่ใช้รถกระบะนี่เอา เอาเราขับภรรยาเรานั่งข้างลูกเรานั่งหลังหลักการใช้รถแคปคือเป็นอย่างนี้คันเดียวก็ต้องใช้ได้คุ้มหมดทั้งไปเที่ยวทั้งดูหนังฟังเพลงนะช้อปปิ้งเข้าป่าขึ้นเขาทุกพืชไร่นี่คันเดียวใช้ได้ครบองค์ประกอบนะครับนี่ นะยังไงก็ถ้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับรับรองฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับบริการให้ท่านอย่างดีนะครับขอบคุณลูกค้านะฮะที่ให้ถ่าย วิดีโอสำหรับรถคันนี้ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ